สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เจอ Junior Touch EcuShop Junior Touch กล่องยกหัวฉีดบวกคันเร่งไฟฟ้าในตัวนะครับ วันนี้มาดูฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งคือฟังก์ชัน ล็อกรอบออกตัวนะฟังก์ชันนี้ล็อกรอบออกตัวนะครับ ก็สามารถจะเห็นมีตั้งแต่ 20 30 40นั่นคือรอบนะครับผมตั้งไว้ประมาณสัก 3,500 นะครับ มี รีโมทเปลี่ยนโหมดด้วย มีที่กดตรงนี้นะครับ เปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะครับ กระพริบ1ทีตอนนี้อยู่โหมด1นะครับกระพริบ2ทีก็คือโหมด2นะครับก็ตอนนี้ผมตั้งรอบเรียบร้อยแล้วทีนี้ไปดูกันเวลาเหยียบคันเร่งจนสุดตอนนี้รถจอดนิ่งนะเหยียบจนเร่งจนสุด มันจะค้างอยู่ 3,000 ที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้นะฮะ 3,000 นิดๆนะครับ แล้วพอออกตัวออกไปมันจะปลด นะครับตอนนี้บูทขึ้นอยู่หน่อยๆครับออกไป นะครับมันจะปลดการทำงานนะครับทันทีนะฮะปลดการทำงานขณะออกตัวไปแล้วนะครับ ก็ถือเป็นฟังก์ชันพิเศษจาก Junior Touch นะฮะ Junior Touch ครับมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับแล้วก็กดเปลี่ยนโหมดได้เลยไม่ต้องเปิดเก๊ะนะครับไม่ต้องเปิดเก๊ะนะครับเดี๋ยวก็จะติดตั้งไว้อาจจะต้อง ใกล้ๆคนขับแถวจอแถวอะไรเงี้ยฮะแล้วสามารถกดเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะครับ สุดยอดครับ Junior Touch จากช่างแบงค์ครับ